กาบทักทายสบายดีแลวก็สวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยกับฝั่งลาาน้ำเพิดสุภูสุคน้ะพี่น้องเนาะล่าสุดสาวล้าทันนี้หรือว่าน้องนิ้งคนนี้นด้อกมาอธิบายหรือว่านด้อกมาสีแจ้งในมุมมองเพิ่นเนาะที่ว่าเพิ่นหลอกนุ่มไทยอันที่จริงแล้วน้องนิ้งหรือว่าสาวล้าเนี่เพิ่นบ่ได้หลอกมันว่ามันเป็นเรื่องเข้าใจพิษมันเป็นเรื่องบ่กข้าใจกันระวางนุ่มไทยเลกับสาวเลาาเนาะ คลิปคลิปนี้บ้าวคิดดื้อกะด้ต้องขออนุญาตนำต้นสบัยเพิ่นเนาะสาวเกี่ยวบานเฮาก็สามารถเข้าไปกดติดตามบนไหนด้อพี่น้องเด้อเชิงคลิปสิเป็นจังได๋มาจังได๋ก็ไปติดตามรับชมพร้อมๆกับบ่าวคิดดื้อเนาะก่อนสิไปรับชมคลิปกะหากกดติดตามด้วยก้นหนุกปูให้บ่าวคิดดื้อนำนาะพี่น้องเนาะกัไปรับชมคลิปพร้อมๆกันเลยเจ้าเอ้ยไม่ได้อยากถามน้องนิงเนี่ยเป็นจังได๋เนาะความเป็นมาที่ว่ากับหนุ่มไทยนะ เพิ่นมากอะมันแบบม่ได้ว่าอย่างนั้นนองอ่ะเพิ่นแบบมได้บอก้อกว่าเพิ่นสิมาอันมือเพิ่นเชี่ยมากนะ่ม่แข่าวเนาะมาแบบซื้อผ้าแบเดียวทางที่เท้กับทางน้องเพิ่นก็มีอยู่โทรศัพท์เนาะว่าเพิ่นโบโทรมาคนอยกซื้อพ้าใบเดียวซื้อ้าใแต่ว่าควมจริงแล้วมันเป็นจังใดเนาะทางน้องหนึ่งก็เลยบอกเพิ่นไปบอกว่าเรื่องควมหัก ทั้งสองคนนะว่าจกไะจายเต้นชุดกอนทะเลน่องไปดินเพื่อนโมไปดินมมาผ้านซีทุ่มเลยคนมาชงมงมาชงเลยมาหอดกับพู้หลีพิษไพ่นอนเดินกับท่มาหาเคนมาน้องใช้คือมือแท้น้องมาแต่ดินเี่นน่องพิษไพ่นอนเป็นกวไงดิ่งแสงไพ่โทรศัพท์ขึ้นแง่น้องกับดิ่งจนจิกคุ้งแล้วเป็นกว่าคือบอกเห็นน้องคนเดียวเห็นน้องเดียวมันน่องโทรศัพท์แบคือเห็นน้องรู้อ่ะ เดี๋ยวนเกิดหมดเชื่อน้อดูว่าอายหมดเชื่อว่อืมที่แทนน้องนิงบ่ได้ไปทางใดเนาะเลยปะดินแต่น้ำมูซิพี่น้อยเนาะความขัดใจพีดเนาะความเข้าใจผิดกันแต่เพิ่นมามาฮอดน้องลิงเมื่อนั้นกะเพิ่นก็เลยว่าว่าบ่เอาดู้บ่ดีว่าเนี่ยอะไรความ่นต่าน้องบ่เอา ทางเพิ่นคือไม่ด้บอกเออเพิ่นกับได้ว่าอีกอย่างเนาะเพิ่งไ่ได้ว่าว่าอยากได้เนาะนี่นเพิ่นก็บได้ว่าวว่ามาหมักว่าไม่ได้เพิ่นก็บได้ตตมาหนังชื่อน้องนึงกับบอกกล้าวว่าเพรว่าคนมันบุกเข้าใจกันแตโทรมาตะกี้คนนี้อ๋อ้าวบุกเข้าใจกันนั่นแหละจังมาโอดเนาะมากับแบบคือว่าได้มาเพิ่งกับมาดิไมาเที่ยวเนมาลูกก่อนนั่นได้จะมาแบบได้จากเพิ่งมาแต่รุ่นก่อนนนั่แต่รุ่นก่อนก็เนาะเพิ่งกับบอกน้องด้วยเพิ่งชนะ คือว่าตอนนั้นเขาผักยังชมหวังกันอยู่เนาะมาสาะมีปล่อยไปเปตดก้าโมงนะครับโอ้ไปชงกัะเป็เก้าโมงไปชงกลางคืนนะบอหนยี่ไรก็ยามคำข่าวใจกันไปยื่นใส่กระป๋ายแม่ก็ไม่มีิเนาะแม่ไม่ได้ห้ามไม่ได้ห้ามแม่บั้งคนไปสิปล่อยฮัตเป็ดก้าโมงมาหาพ่อแม่ค่ะไปรับกระเป็เก้าโมงมาเตดินเมื่อนั้นกัคุณยน้องที่น้องเองเนาะน้องกบยื่เหื่นน้องเองเนาะอ้าย่เบือเชียหอกไมเบื่อเียน้องบ่กจ้ากเล็ไ เพิ่นกะห้น้องลุกมาเปิดไพ่ใวนองะน้องนอนยนองโอยากลูกอ่ะเพิ่นเปิดไพ่ินนี่กะชิงยากกบ่ได้งากน้องนอนยนน่องโมอยากลูกว่าเปิดไพ่ให้อ้ายเพิ่งได้น้องกับออกไปเปิดในเพิ่นเบื่อเลยอ้ายบมเื่อน้องบ่เัิคนบ่เสียใจกันแล้วคนก่อน่นจิมาเนาะคนคนชีมารอบสองคือบ่ปวาใจกันแล้เนาะอ้าเครียดน้องบ่คนบ่ได้เครียดอ่น้องกับว่าโยคนน่ จะเครียดทั้งเละอ้ยบเชื่อน่องว่าน้องกะอยู่เพื่อนน้องเองอะน้องกะบอกไอ้ไปไอ้บปเชื่อเพื่อนกะยังเครียดแต่ว่กะไม่ได้เครียดแล้วไม่ได้เครียดอย่างเี้ยั้งก็คือก่อนเพิ่นชิมานี่เพิ่นกะกะจะพิดกันในหนึงทุกคนบอกกันใจกันแต่มากกะโบได้บอกทั้งน้องเพิ่นน้เนาะแม่แต่เพิ่นกะถามน้องว่าถ้าน่องกับไอ้ไปแกมันได้น้องสบายัจได้ ว่าจังได้ถ้าไปกันบ่ได้กะน้องกะบวยหยากคุยบวยหยักพ่อมีครอบครัวน้องกะบ่เข้มชี้แล้วนู่นนาอยากขู่ก้อนจริงของน้องกะดีด้าที่น้องแบบก้อนเจงกับไม้เนี่ยววาตอบเพิ่นล้มกันนี่ดาทั้งเพิ่นก็ได้ล้มกับทั้งแม่บ่ว่าร์สีน้องมามักหักกับเพิ่นก็ล้มเนาะเพิ่นก็ถามอยู่โอ้กับว่าอยู่กลองจิ้นชดอะไรได้ก็บ่พาเว้าว่ามาเห็นกันก่อนเพิ่นก็ทำกันลงบ่หู้หน้าบ่ฮู้ใจได้ดุว่ามาเบิ่งก่อนว่ามาเบิ่งเลด่ะบ่เอาก็บ่เป็นหยังเนาะแม่ก็บ่เป็นหยัง แมนเขาบอกทีแล้วคนเฮากะถามว่าเอาลองไปก้อนม well, ันกะซิคือว yeah, exactly. okay. ่าเมนคือขายคือขายลูกชาวกินแท้วะใช่ไหมเนาะเขาบอกไปแรกมันก็แน่นอนแม่นเป็นนั่นคือเพิ่นคือเพิ่นบอกว่าอยากเอาเมื่ออยู่หุ่นน้ำเมย์เพิ่นนี่ได้จ้ะเพิ่นบอกว่าคำเอาแดดเอาเมื่ออยู่น้ำเมย์แห้เลี้ยงเมย์เพิ่นดูแลเมย์เพิ่นไปทำงานชีวิตหากต่วเอาเมื่อดูแลเมย์หากต่วเอาเมื่อเป็นเมียนั่บ่แม่นโอ้เพิ่นบอกสั้นๆเอาเมื่อบ อ่าเพิ่นแบบว่าอยู่นําเนาะหยังก็ยังบ่ฮู้เนาะแม่น้องเป็นต a น้องเพินเียโดยไปเอากยกอยู่กับกับผัวหั่นแลแม่นควมน้องนี่เนาะนนี่เขาว่าไปนี่ก็ต้องให้ทชายเฮาก็อยู่นํากันเนาะแม่นแต่นี่เอาน้องนิงนี่ไปแม่น้องนิงก็ตอบเลยเพิ่นว่าว่าเพิ่นสิเอามมือเลี้ยงนี่เพิ่นิงเพิ่นไปหาเงินชีวิตุยเฮาบ่ไปถ้าบ่ไปกมึงก็วานําอ้ายบ่เป็นหยัง น้องกะบ่ท่านไปใช้ก็ทืออ่ะกะน้องกะไปออกกับพอกะเน่เมื่อกะต้องอ้ายดูแลเอาอยู่วางนอนวังกินวางไปนะมันยังน้อยเพิ่นกะว่าบ่เป็นยังเอเมื่อแล้วกะไปหาเงินกะโทรมาอยู่เท่าอ้ายอย่างมาอ๋อยามได้สิมาเท่าอย่างมาถึงเท่าอย่างได้อาไปก็เพิ่นกะสิว่าถ้าเป็นลูกเป็นเมี่ยงแต่ว่าน้องหนึ่งแบบ ว่าว่าหมเมื่อจะกอนมาน้องเงาน้องเงาปะแต่ถ้าคนว่าวันนี่ชิมาเอาน้องหนิงนี่ไปเป็นลูกเป็นเมียแต่ว่าไปให้อยู่น้ำแม่เพิ่นกอนแต่ว่าเพิ่นนี่ไปทำงานอยู่ประเทศสวิตซ์เนาะโอ้โหแม่นว่าเอาเมื่อละน้องหนิงเพราะว่าคำเอาเข้ากัอยากอยู่น้ำบุกน้ำพัวแล้วเอาฮะไปปะบ่ใช่ว่าเอาชิแล้วมันเอามย์เอาพัวแล้วมันว่ะแต่ว่าคือว่าอ่า เพิ่นว่าเอาน้องหนิงเมื่อแต่งเมื่อยู่่ปุ่นคว่าเพิ่นอยู่นํากันน้องหนิงก็สิเอาแม่นบ่โอ้จังซั่นบ่แม่พี่น้องเด้เนาะเอาัอยู่นํากันสามนํากันสากินนํากันแลโอเคเนาะวันนี้น้องหนิงก็ว่าเออจอ้ายมีคอมีครัวจ้าน้องก็บ่เชือโอ้จังซั่นพีน้อเพิ่นก็ว่ามีอนีป้าได้2เดือน อันทองปีสนะเพงกัเคยสานครอบครัวแล้วเนาะทองปีบัดดุเพิ่นกับคุยอยู่กับเพิ่งโอ้เลยคุยนกันสบเนาะเพิ่นกับสบายดีเนาะกับลูกับลูกชายบ่คือลูกสาวลูกสาวโอ้ลูกสาวเพิ่นายว่าลูกเหมืนมีเนียอยู่บ่มีกับเพิ่นอยู่แต่เพิ่นกงไปแต่เพิ่นเพิ่นจากลูก ลูก erm рон, นั่นอยู่น้ากันอยู่ลูกนั่นคุณป้าอยู่ทางคนเราเนี่ยคุณป้าลูกว่าเมียแล้วเนาะป้าแล้วแต่ว่าลูกไปเที่ยวหาพ่อหาแม่อยู่น้ำใสก็ยันแต่ตั้งแต่ลูกเมียเคุนไปทำงานมาอื่นท้ากับบุหูที่ทอดแม่กับหาแม่แต่ละลูกเหรอเมนแมนหนึ่งมากอะเพิ่นยังหมลิกษกะมีเนาะเพราะว่าเพิ่นก็อยู่ต่างประเทศเนาะเ้าก็บบุหูตัวนี้เนาะแม่นเอาเม้าผัดจริงเอาเมื่อผัดไปป้าคูณนี่ไว้อยู่อะนะนาแม่อยู่ทางประเทศไทยเนาะน้องกับบุหู ก็คือเอาผื่นคนต่างล้าวย่านว่าโมเมนต์ย่านปุยเนียากันย่านเงียงกันย่านคนพโลอฟังงานมันว่ามนอีกอย่างคันว่าเอากันลูกคัวกระบือยเนาะเนี่ความกำลังเป็นขึ้นในหนังเนาะเนี่ยคันเนี่ยร่างกายกลางอืมอีกอย่างที่กันแม่เป็นี้ไรแต่ทังข้าวได้เป็นกำลังใจให้น้องนิ่นเป็นสูขในชีวิตที่เปลต่อไปนั่นแกเพิ่นกระบอกน้องว่ามีอย่างน้องกะบอกไอ้โรคมึงดะไม่ต้องไอ้ก็ น้องก็ไม่กับว่่ได้เป็นผู้ว่าผู้สาวกันแล้วกับาต้องอ้ายว่าออกมาโลดเปลนแค่คนผู้จักกันโอ้คุณตัดได้ยบนี้คว่าน้องน้องมากแต่น้องว่าก็ไกันไ่ได้กับเปลนแค่คนผู้จักกันอ๋อนะดูนคือว่าเราได้กับบอกล้าว่าน้ำเพลินแน่นอนแนคนว่าชันเลยบอกกล้าถามมันนแต่ข้างเละคุณว่าคนว้านะ แม่แต่ไปดินเพื่อนมูกันอ่โอ้โดยด้วยดยโดยโทรโทรใส่กันตอนตอนไปคุยคุยมาเลยโอ้ดูมามันก็ับมาบอกตอนจากนั้นก็แม่ก็ใช้ให้เอาอยู่คบมาคำเอาอยู่พี่ก็เอาให้อากาศน้องก้นจากผิดจากวันเอาเมื่อลาว่าบบเป็นยังแม่บอกเอากับบบเป็นยังเพื่นก็บอได้ว่าบ่ว่าคันว่าน้องหนึ่งบบกล้าเมื่ออยู่เลยเอาแม่นี่เมื่อก่อนพึ่นก็บอได้ว่าว่าว่าการคำว่าพึ่นอยู่น้องการกับน้องหนึ่งก คันองนึ hmm. ่งส yeah, yeah. uh, uh ิเมื่ออยู่กับแม่กะสิเมื่อนั่งอยู่น่าจกเดือดดูดูดูเมื่อลองเบิ้งเนาะลองเบิ้งผลบ่าวผลก่ายางกันบบกินยังผนกระบอกน้องแต่คนผู้จักกันมันโมเมนทแท่งกันผู้บ้ากันจ้ะแต่พวกคูวเปอร์มันสามารถมานั่านเพื่อนกะไอ้กำไพอเนี่ยเพื่อนกะถามน้องว่าถ้าไอ้เพื่อนอยากเอาเมื่อยู่พูดเนี่ยน้องสิเมื่อบอกน้องกระตอบว่าน้องบือเมื่อแดีวเพื่อนแบบเป็นยังบือเมื่อแต่บ่อยอยากเมื่อวัน้องก็ว่าใช่ได้แต่เพื่อนกะ ใช่ใช่เป็นกับบุรีว่าวอย่างน้ำน่องเลยทานเลยเพิ่งกับบุรีว่าเลยแม่นถ้าเพิ่งได้ยินคำนั่นเลยเพิ่งกับบได้ทานน่องหลังจากที่คลิปนี้ออกมาเพิ่งกับบได้ติดต่อหาน้องเลยบ่บไดด้ตติ่อเลยเงียบเลยนอกจากคลิปนั้นที่ว่าบอกคุณพายเพิ่งได้ถามน้องเนาะถามกลุ่มจริงไมาใั่ใช่เพิ่งกับเลยบได้ปากน้ำน่องเลยโดยเป็นมากแบบบุรีถามมาอยากได้น้องมาใบมาขอเพิ่นกับบได้ถามบุรีว่าวอย่างเลยเลย อันนี้ขออนุญาตตั้งแต่โทรมีปัญหากันแล้วจักมือปุณจะได้ขึ้นมาหาน้องประมาณสามชิ้นมืออยเงี่ยและมาแบบบ่ได้บอกเลยนะแม่มากับว่ได้บอกเนาะโดยบ่ได้บอกใส่ชวดเลยแม่ก็บ่ได้คู่โอ้ตุลกแรกมาเลยสิโอตุ๊กคนมาเงี้ยนดนึงแม่บ่ริมหาต่อยไข่มุดอย่างเงี้ในกลางป่าปุณเนาะไปต่อยทำเลงมาชูปุณกินกินกานี่ไปต่อยข้างนี้อีกแล้วไปต๊บยแล้วก็กินเมฆหาใมีนี่ไปชูไปชูเขาไปกิน อย่านี้พวกเชนยาวเชนยาวไทยพวลแบนพกกะไห้ถ้าคนไห้ยั้งหมันน้องนิงหมันก็ได้เมื่อชงน้องนิงกะไห้คือการแม่กะไห้มือคนเมื่อนั่นไห้ยั้งเกี่ยไห้ยั้งหน่อยใจพันกป่ากลูกเต้ามาหันก้อเล่ากันแม่ก็ไห้น้องมิงกับอมเมื่อน้องนิงก็ไห้ด้วกันโอ้ถ้าสมมติว่าคันว่าพนว่าอยู่พี่นะเอาน้องมิงน่องนิงกะเชี่ยวมัน แสดงว่ทางเพิ่นบ่เอาเเขาเมื่อจพุ่นก็เขาว่าอยู่นํากันเพิ่นก็เอาคือกันแม่นแต่ว่าถ้าว่าตาไเพิ่นมันเพิ่นบ่เอาเจ้าค่อยเขาบ่เอาคือกันโดย่อยเว้าโอเคอยากได้ดููวกใหนํากันนะต่กี้กน้องน้อยนะว่าน้อยก็เอาน้อยสิมาดูแลน้องลูกเอดูแลเองบ่ได้ฮู้ว่าเพิ่นสิปะเมื่ออชีวิตบันี้เพิ่นเวาเมื่อชีวิตมันยาโอ้นี่มันก็ว่าสิเมื่ออยู่อยู่นํากับเพิ่นน่ะับอ อันนี้ยิ่อ้ายว่าไปทํางานอยู่ชีวิตต่กะอย่างมือมันกระถทยได้เนาะเพราะว่าอีกอย่างกะเอากระบอกเคยไปอยู่พุ่นดาวัดเชีอาเข้าไปป้าไว้แล้วเพื่นจะไปเห็นงานเนาะโดยโดยแหน่หุ่มไทยบรจักษ์กะว่าน้องหนิงกิ่ตัวบาไทยโด้องหนิงตัวบ่าวไทยตัวบาไทยใ่าไทย่ั่ไทยตว่าวต่าวย่่าวย่วบ่ายใ่ับ่าวไ่นัวบ่าวยตวบ่าวไทย่นัวม่าวไทยใ่ัาวไทยวบ่าน้อง่ตั่าไย่มไทยเพิ่นกบอกน้องยู่ บ่าผมมีผายตัวผายวาเช่นโอ้จังฉั่นเนาะต่างคนต่างบอกใจกันน้องกันก็ได้โอ้จังฉั่นเนาะมันก็บอกน้องอยู่เพราะว่าอีกอย่างอ่าทางหนุ่มไทยเพิ่นก็อยากให้น้องหนิงนี่เมื่อดูแลแม่เพิ่นแดีวเพิ่นจะไปทำงานน้องหนิงเนี่ยเอาวันนี้ถามว่าน้องหนิงว่าทาหนุ่มไทยเอาเลยนุ่มไทยอยู่น้ำกันเน้น้องหนิงมีเอาโอเคแต่ว่าก็เริ่มพูดบอกใจกันก็ได้ เนียกางกันเนาะเป็พี่เป็นน้องกันเนาะเป็นพี่เป็นน้องกันน้องกันเป็นเก้าม่ร่ังเกากลับาื่อนหคาแม่ก็บอกกัไปหามาเวเมืองลาวกับมาเยี่ยมแม่เน่ครอบครัวแม่เน้น้องหนึ่งทนกับาให้ได้ดุได้มีผูดูแลเพราแม่กะทํามาไล่พู้ยงแม่กะโทรมาบอกน้องว่าน้องกันยกใจน้องกันว่าบางทีคนยังทำใจพได้เนาะเพราะว่าเราเคยเป็นคนหักกันแล้วเป็นเอืน้วงปท่ชอการเมือว่ อากาศในน้องนิ่งก้อนแบบเพิ่งยอมอยู่เพิ่งไปอยู่เลยเพิ่นได่กับเพ่ได้ว่าอย่างเงี้ยน่องเพื่งทิ้เพิ่นสบายดีแม่น้องกัสบายดีเพื่อนทั้นั้นแหละแล้วก็บรวยากันเลยบอกลมอุ่นเลยครับนะโอ้คนมาหาจังมือนี่นะมามือเดียวมาสองนี่มามือเดียวเนาะแม่กับมันก็ไปชุ่มาแดงมาเฮ็ดชูกินแล้วก็กินกินเข่ากินน้องทั้งแมฆกัมารอบที่สองนี่บริเวณทั้งน้องเพิ่นไปเที่ยววัน บ่าอะไรไปทางใดว่าอะไรไปบอกคือรอบแรกเนาะรอบแรกหลอกเลขทานกินไปไล่เลยเนี่ยแม่เ็ขดีใจแม่กำลังดีใจลูกเชื่อสังคบสังขวนเนาะเต็มทั้งสุดสองไปทางใหม่เลยเนาะเป็นเบนนี่นะจับยังกระปุกถือยาวันนี้เรต้องเป็นห่วงวันนี้ทั้งทั้งทีมงานเปินกำลังใจให้โดยโดยเห็นว่าโอ้ยว่าใครบึ้งคิดน้องดึงแต่สงสารเนี่ยเพราะว่าเพราะว่าน้องดึงได้ว่าน้องดึงทนมามักปาก แม่เพราะพิดว่าถือกับขอโทษขออภัยน้องนิงเลยเอฟซีลาที่ไทยกับต่างประเทศกันไรว่าแม่บอกชี้แน้องทางเรากอกว่าน้องนิงเพิ่นบ่ค่อยปากแม่นกายทางกับว่้ปากน้ำตาลปากครับน้องจะบุกแม่มักปากนี่บ้ากับกำลังสรุปแล้วนี่แม่นคุ้มน้องนิงเนาะสรุปแล้วเนาะน้องนิงเพราะว่าน้องนิงก็ได้เลยออกไปแล้วเนาะโดยว่าเพิ่นถ้าว่าอยู่นํากันน่ะเพิ่นเอาอยู่ทางน้องนิมีพี่น้องเนาะการหลายๆ FC ก็มีแต่ คอมมนต์หรือว่าโทรมาถามเแ่ยวเกอนาะว่าไปถามความจิงจางน้องนี่ว่าสันีจยวแก็ตอบว่าโอ้ยพะว่านุ่มท้ายมากอ่ะเฮากับบุรียังบุรีไปหา้องกี่เครื่อว่าสันเนาะเสี่เว็กอวมาหา้องนิงแมนแต่คือเพิ่นยังหูความจริงจางน้องนั่นน่ะนะแมนว่าเป็นจังไดจังไปกันบุรีข่่มเป็นมาเป็นอะไรเนาะทางเฮากะไรข้าวคนนี้ดูแล้วไ้หูคว่มจริงแล้ทางเฮากันเนาะจากปางน้องนิ่ง โดยก็คือเอฟซีได้ละทานอาชีคของใจเนาะอาชีหายของใจได้เหรอสันจืะสาเหตุเนาะนเหตุาเพิุ่กกันได้กันย้อนแบบนี้เนาะบองคนโอ้ยวันนั้นเพิังบอกที่ทำอะไรบางคนก็ชีว้าต่างๆนานาว่าเห็นหน้าแล้วก็ชีเลือกว่าได้เนาะ ก็เป็นแม่แม่หน like ่านะยูไลายน้องนิงบูมักบอขันวันเนาะแม่บางคนเขาบอกไปยิงสั้นอ่าบางคนไปเป็นแม่คือแม่กตคือทางน้องนิงนี่กะอายุสำนั่นก็หับได้อยู่บ่น้อยหับได้โอ้แต่ับได้เนาะาสเอกันอยู่เนาะมันกับเป็นไปว่าได้แหละเป็นยังเนาะกือเได้เลือกเนกัเนาะ คนใหม่เริ่มต้นชีวิตใหม่อีกแบบนี้ก็มีแต่ทั้งแม่เนาะทั้งครอบครัวก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ต่อไปเนาะพี่น้องเลยบบบนี้เป็นก็ระฉลิมฉโอกเศร้าทางที่งานเอากระไดเห็นชื่นใจไปเรื่อยๆน้องหนิงเห็นพวกมาทายซอกันน้องหน่งก็ดีใจเห็นอายมาก็ดีใจมาเวนะ กะอาจชิบ่มาเดือดได้เนาะว่ายอกันไปพี่นนอกเลยก็เห็นกันอยู่เลยเลยมาเวมาเนตามหัวจังไขเนาะมากระแทกอยู่หน้าพันอยู่ดอแวาเปู่มากเอปลูกมกแตงพ่อเนาะมกแตงมทั่วนี่แหละอะทัวมะอลเินเนาะ โดยโดยคุณได้หมักแตงเพื่อนมาเป็นไม่ได้่อยสีมาบ้านนี้คนหมาม้าเนาะคนมามีเอีไทยคุยเนาะนางแบนโอ้ยมาคือก่าวมีขี้ล้ากับมีคื้เ้ากับมี้เหล่าน้องนี่สะดวกใหมี้เล้าก้หล้ากับม้ลากิบม้วโล้ากอบมีขี้เหล้าบี้เหลากับมีี้เหลาับีเหับมีขี้เหับีขี้เ้กเห้ากับมีขเนากัมีเากับมเหล้าัี่น้หล่าัเลากัี้เ้ากับมี้ล้ากับมล้วเนาะ คมหักมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนคมหักมันเป็นเรื่องที่คนสองคนแ <c oughs> บบว่าต้องเข้าใจกันนะพี่น้องแบวาเัื่ที่นี่คมหักในหลูกออนไน์ที่ว่าผมหักันในหลูกออนไลน์นี่มันมีแค่สามสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่ได้สมหวังนะก็สิประมาณนี่แหละพี่น้องระวงังนุมไทยกับสาวล้าคนกันออกมาสี่แจงเนาะพี่น้องได้พังแล้วก็เป็นแจงได้ก ไปคิดหล้วก็ไต่ายตองเนาะสำหรับคลิปนี้บ้า,บาคิดดื้อกับที่จบเพียงสำหรับทุกคนเด้อกะจังไรกะขอบมุกขอบใจขอบคุณทีเขามารับส้มคลิปน้ำบ้าคิดดื้อกะข,ขอบคุณครับบ๊ายบาย